สำหรับโครงการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของจังหวัดจันทบุรีนะก็สำหรับวัตถุประสงค์เนี่ยก็เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเป็นประเด็นสำคัญนะนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีวัตถุประสงค์ในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสตรีนะ ในจังหวัดจันทบุรีให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเป็นเงินทุนให้กับพี่น้องประชาชนที่นำไปประกอบอาชีพเพื่อมีอาชีพมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยนะก็ยังมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสังคม การเมืองแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์โควิด19อย่างเงี้ยก็มีเงินทุนที่ไปสนับสนุนให้กับพี่น้องประชาชนได้ประกอบอาชีพแล้วก็มีไรายได้เพิ่มมากขึ้นในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ครับแสนหกค่ะทั้งหมด4คนคนละสี่หมื่น สามคนเอามาร้างเสริมสวยแต่ส่วนตัวเองคือเอามาลงทุนค้าขายค่ะค้าขายจีกตจกิจาการอยู่ที่เทศบาลนะคะคือค้าขายผลไม้แล้วก็ดอกไม้แล้วก็ทำพวงมาลัยขายค่ะทำเองไปปรับปรุงเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่วางดอกไม้ แล้วก็เอาไปซื้ออุปกรณ์ในการทําคือเราสามารถอย่างอย่างสมมุติว่ามะลัยเนี่ยนะคะเราจะมีโบโบที่เราผูกมะลัยเราก็สามารถซื้อตุนไว้ได้เยอะเราก็ซื้อตุนไว้เพื่อเราจะได้ได้จานวนราคาส่งแต่ถ้าเราซื้อน้อยเราก็ได้ราคาปีกมันก็จะแพงกว่ากันจาก45อ่บาบาทก็เหลือ35บาทาททูวาคานละร้อยละสิบบาทอย่างซื้อผลไม้อย่างนี้เราก็ปกติกเราซื้อไงลัง สองลังเราก็สามารถซื้อตุนไปได้สามสี่ลังเพราะเอาเงินตัวนี้ไปหมุนได้เอาไปซื้อแบบเพิ่มขึ้นจํานวนการการซื้อผลไม้ก็ได้มากขึ้นค่ะการซื้ออุปกรณ์ในการทำพวงมาลัยหรือการนั้นก็ได้มากขึ้นเพราะว่าเรามีเงินหมุนเวียนโดยที่เราเราเอาเงินตรงนี้ไปไปไปซื้อได้ค่ะประโยชน์ต่อชุมชนเราก็สามารถซื้อวัตถุดิบจากจากไอคนสวนเนี่ยอย่างงี้ว่า เราเข้ามาซื้อขายกล้วยแล้วก็ยังสามารถซื้อได้เอากล้วยมาขายให้เราเอาผล,ลไม้จากส,นสวนๆมาขายให้เราเราสามารถซื้อได้โดยที่เรามีเงินหมุนเวียนตรงนี้อยู่เราสามารถซื้อจากเขาได้เพราะว่าบางบางที่เขาจะมีน้อยเขาไปพอไปส่งมันก็ไม่คุ้มกับที่เขาไปส่งที่ตลาดใหญ่เขามาส่งกับเราเราก็ยังมีแรงซื้อว่าจากเขาได้อย่างนี้ค่ะแล้วก็สามารถช่วยเหลือน้องที่แบบไม่มีงานทําเราก็จ้างให้เขาร้อยมาไลที่เรา จ้างเขาได้โดยที่ว่าเราก็มีวัตถุดิบเยอะแล้วใครขาสามารถร้อยส่งเราได้โดยที่เราลงทุนให้เขาก่อนเงินตัวเนี่ยมันก็ช่วยหมุนได้ค่ะค้าขายเนี่ยวันหนึ่งมันไม่แน่นอนคือก็พอพออ๋อนั่นจะเก็บไว้เป็นส่วนหนึ่งตอนแรกๆก,ก็ยังไม่ทลไห่แต่ก็พยายามเก็บให้ได้ระยะเวลา6เดือนให้ได้ที่จํานวนที่เราต้องส่งคือเราก็จะต้องเก็บไปส่วนหนึ่งโดยที่เราบางตัวแต่เดียไม่ได้ออกมาใช้คือต้องเก็บไว้เลย มันดีที่เราสามารถเอามาหมุนแล้วเราสามารถเอามาเก็บคือเอากําไรตรงนั้นเอามาเก็บได้แต่ละเดือนค่ะเราก็เลยแนะนําว่าเคยมีคนมาถามว่าทุกครั้งที่เราจะมากู้อะทำยังไงเราบอกเลยบอกตามความเป็นจริงว่าคุณจะลงทุนอนนี้เท่านี้เท่านี้เท่านี้ตามหลักความเป็นจริงไม่ต้องกู้ถึง4ี่หมื่นก็ได้เอาตามหลักความจริงที่เราต้องการเงินตรงนั้นเพื่อเอาเราไปบริหารแต่ถ้าเราเอาเงินไปมากเกินไปบางทีมันเกินที่จาความจําเป็นของเราเราก็ต้องมาเสียเวลาผ่อนเยอะ การบริการของเราก็มีตั้งแต่ตัดผมหญิงชายดัดผมดัดธรรมดาเนาะแต่ก่อนนี่จะดัดธรรมดามีนวดหน้ามีแต่งหน้าเจ้าสาวมีหลากหลายคะลูกค้าก็คือคนในชุมชนทั้งใกล้และไกลเนาะจริงๆแล้วลูกค้าในอำเภอมะขามเนี่ยก็มีจำนวนหนึ่งนะคะพอสมควรแล้วก็ไปถึงขลุงตรองนอง นะคะบวเวนตกพมปงซีจันทบ,บุรีอย่างเงี้ยเรามีรอบๆค่ะแต่ไม่ได้มากเกินไปนะงานของเราเปิด8โมงปิด6โมงนะคะตามนี้นะคะก็ทำอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าก็มีเรื่อยๆค่โดยมีช่างกันทั้งหมดก็3คนนะคะแต่ว่าแต่ละท่านก็มีร้านของตัวเองด้วยนะคะวันไหนเราแขกเยอะเราก็สามารถดึงกันมาช่วยอย่างเงี้ยค่ะจุดแข็งของเราก็ให้บริการประทับใจมากกว่า สะอาดเครื่องมือทันสมัยนะคะแล้วก็พูดจาดีตอนรับยิม้มแย้มแจ่มใสอันนี้ก็แล้วการศึกษาเราก็เรียนรู้ประจํานี่ก็คือเนี่ยแม้แต่เงินที่เราได้มาเนี่ยค่ะเราก็แบ่งเอาไปเรียนรู้เพิ่มเติม <ๆ S 2> เนาะเวลามีคอร์สสั้นๆมาจากที่กรุงเทพ Everyone. อย่นนอางเงี้ยค่ะประมาณนี้ยค่ะเราก็ต้องเรียนรู้เรื่อยๆเพื่อทันสมัยตามเทคโนโลยีให้ทันค่ะกู้มาเนี่ยสองครั้งค่ะครั้งละ4ี่0 0ื่รวมกันเนาะ สองสี่คนสี่คนก็สี่สี่หมื่นนะคะชุดหนึ่งไปแล้วแล้วเราก็กู้ต่อนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยมีช่างเสริมสวยแล้วก็มีค้าขายซึ่งทํากว่าจะผ่านนะคะก็ยากแต่พอผ่านมาพวกเราก็รักษาเครดิตของพวกเราได้อย่างดีเนาะแล้วก็ต่อย,ยอดทําธุรกิจจนได้มีเงินเพิ่มขึ้นนะคะประมาณนี้นะคะแต่และอย่างอย่างตัวมุกเองเนี้ยชุดแรกที่ได้มาเราก็ไปซื้อเครื่องมืออย่างเช่นกันไกททาผมเนี่ย ก็แพงนะคะถ้าเราจะมาซื้อธรรมดา7-800เงี้ยก็ใช้ไม่ดีเราก็ใช้ประมาณ4,000อย่างเงี้ยค่ะก็ถามว่าดีไหมก็ดีแน่นอนค่ะมาถึงนั่งสบายเนาะเก้าอี้เนี่ยก็ไม่สีเดียวกันให้หมดทุกตัวมันก็ดูน่านั่งนะคะอุปกรณ์ก็ใหม่ไม่ว่าจะเป็นกรรไกรตัดเล็บตัดหนังอย่างเงี้ยอ่างทำเล็บเพราะอุปกรณ์มันเยอะเราคืออาชีพรับจ้างเนาะมันอยู่ข้างล่าง อุปกรณ์มันก็จะวุ่นวายหน่อยนะคะมันก็เอามาใช้แล้วเราก็ทําได้มากขึ้นเพราะอย่างเราดัดผมอย่างเงี้ยถ้าใครจะดัดนิจิต,ตอนหรือว่าอะไรอาจจะต้องไปหาที่เมืองในในจันทบุรีหรือว่าหาที่จอดก็ยากอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยแล้วพอเราเนี่ยเรารับได้มากขึ้นบางทีจํานวนเงินอ่ะจํานวนประชากรที่มาทำเนี่ยอาจจะน้อยก็ได้ไม่มากก็ได้แต่เม็ดเงินที่เราได้รับอ่ะเราได้รับมากขึ้นแน่นอนจากการที่เราลงทุนเนี่ยนะคะ พอหลังจากที่เรารับเงินมาแล้วนะคะ6เดือนเนี่ยเราก็ต้องรู้แล้วว่าอีก6เดือนข้างหน้าเนี่ยค่ะจะแบ่งจ่ายเป็น2ปีนะคะปีปีปละ2ครั้งจะรวมกลุ่มกันแล้วก็คุยกันไว้ก่อนว่าเดือนเดือนกระดักกระดายนะ1ครั้งในวันที่นี้พอก่อนหึงเนี่ยค่ะเราก็จะเอาเงินเนี่ยมารวมกันโดยหัวหน้าทีมก็คือคุณแอดหรือโชติกาเนี่ยจะรวมเงินเอาเงินไปเข้าธนาคารอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเราก็จะบอกเนี่ยใช้ เงอที่1แล้วนะเราก็จะมาคุยกันว่างว่ที่2จ่ายวันที่เท่าไรเนี่ยก็ซึ่งมาจ่ายเอาเดือนมกราในวันที่21ทุกคนจะเอาเงินนีะไปจัดสรรปันส่วนแต่จะใช้ความความซื่อสัตย์เนาะการเป็นเงินกลุ่มเราก็จะให้รักกันไว้อะไม่ให้เสียหายด้านใดนด,นด้านหนึ่งเราก็ช่วยกันอย่างนี้ค่ะอยากจะเชิญชวนทุกกลุ่มที่มีความต้องการเงินหมุนเวียนนะคะเราไม่ต้องไปเอาที่แพงๆนะคะเราก็มีศักรีกู้ได้แล้วทุกคน หน่วยงานพัฒนากรพัฒนาการนะคะของอําเภอทุกอาเภอโดยเฉพาะอาเภอมาขาวเนี่ย<ช>ก็แนะนําเอื้อเฟื้อเราเป็นอย่างดีนะคะขอให้เรามีความซื่อสัตย์ต่อตอนเองต่อองค์กรเนาะไม่ต้องอายใครนะคะแหล่งเงินทุนของประเทศเราเองมีให้กู้มีให้ผู้หญิงเราได้ใช้ดิฉันขอแนะนําแล้วก็เชิญชวนเพื่อนๆคะ่ะจริงๆแล้วดีไหมดีนะคะเพราะว่าหนึ่งดอกเบี้ยมันถูกแล้วก็สามารถเอามา ต่อยอดของเราไปได้ทำให้มันหมุนเวียนไปได้คล่องขึ้นค่ะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นก็จิตการก็ไปได้ไม่ติดขัดนะคะค้าก็ชื่อกลุ่มแปรรูปปลาเค็มแดดเดียวนะคะสมาชิกในกลุ่มก็มีทั้งหมด5 5ท่านค่ะ วงเงินก็2 0 0 0 0 0บาทค่ะการแปลรูปปลาเค็มอ่ะมันมีปัญหาตรงที่ว่าอากาศค่ะเพราะว่าหนึ่งคือบางทีเราทำเราทำหน้าฝนอย่างเงี้ยค่ะเราไม่มีตู้ฟิตไม่มีตู้อบเนี่ยเวลาเราทําสินค้าออกมันลําบากมากถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยถ้าฝนตกเนี่ยเราก็ไม่สามารถนําสินค้าไปขายได้เพื่อที่ว่าเวลาฝนตกเวลาแดดไม่มีเราก็สามารถอบแล้วก็เอาของไปจําหน่ายได้ตามท้องตลาดแล้วก็ตู้ฟิตนี่ก็คือมีความจาเป็นตรงที่ว่า ของเรามีหรือว่าของที่เราขายไม่หมดเราสามารถเก็บรักษามันจะรักษาได้นานค่ะมันทําให้สินค้าเรามีคุณภาพดีขึ้นดีมากเลยค่ะจากเมื่อก่อนที่ว่าเราทําของออกสู่ท้องตลาดไม่ได้พอตั้งแต่มีโครงการนี้มามีเงินซื้อตู้ฟิตตู้อบเราสามารถที่จะทําสินค้าออกท้องตลาดได้ก็คือว่าเวลาหน้าฝนไม่มีแดดไม่มีฝนเนีย่ยค่ะเราก็สามารถอบได้ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย เราไม่สามารถทําได้เลยคือถ้าฝนตกปั๊บนะี่ยพูดง่ายๆว่าซื้อของมาก็ต้องเก็บค่ะเก็บแล้วก็ใส่ตู้ธรรมดาซึ่งว่ามันเสียง่ายพอได้ตู้ฟิตมาและตู้อบมานี่มันทําให้สินค้าเราออกทาทาสินค้าออกสู่ท้องตลาดได้ซึ่งมันดีมากเลยคะ่ะจากมาก่อนแบบผิดจากมาก่อนมากเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะจากมาก่อนคือหน้าฝนเนี่ยไปไหนไม่ได้เลยพอเรามีเราเป็นกลุ่มป,าปลาแปรรูปปลาเคม็มใช่ไหมครับพื้นบ้านเนี่ย เป็นชาวประมงกันอยู่แล้วชาวประมงเรือเล็กเขาก็มีสินค้าในเมื่อเขารู้ว่าเราทําปลาเค็มขายเขาก็เอาสินค้ามาขายให้กับเราแล้วเรามีตู้ฟิตอะไรเงี้ยเราก็สต็อกของไม่ได้เลยค่ะแล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าพอเรามีของขายเยอะแล้วตรงนี้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยก็มีชาวบ้านหรือแม่ค้าที่เขาขายของแบบขายของฝากขายขายของออนไลน์เงี้ยก็มารับจากเราไปขายอีกต่อหนึ่งก็เราขายของได้นะคะเราก็จะเก็บ ส่วนหนึ่งที่เป็นกําไรเก็บเข้าไว้สําหรับไว้ส่งคืนเงินกองทุนค่ะคือ6เดือนมันจะส่งครั้งหนึ่งก็วันหนึ่งเราอาทิตย์หนึ่งค่ะเราก็จะมาจัดสรรกําไรกันสักครั้งหนึ่งสําหรับสมาชิกในกลุ่มเพราะว่าจะมีการแบ่งหน้าที่กันไปค่ะคือว่าคนไหนจัดซื้อวัสดุคนไหนทําบัญชีทํารารรับรายจ่ายค่ะแล้วถึงเวลาสิ้นอาทิตย์หนึ่งก็มาจัดสรรส่วนกันแล้วก็เก็บรวบรวมไว้สําหรับส่งเงินตอน6เดือน ค่ะอยากจะบอกว่ากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทําให้ชีวิตเราดีขึ้นจริงๆค่ะสร้างไรายได้ให้แก่ชุมชนให้แก่ชาวบ้านที่เขาไม่มีไรายได้แล้วก็เป็นทุนหมุนเวียนให้แล้วทําให้ชีวิตดีจริงๆค่ะเชิญชวนนะคะขอให้มาเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีกันค่ะ จริงๆเลยอะชาวบ้านเขาก็มีอาชีพประมงเนี่ยคือประมงชายฝั่งประมงเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปูแต่มีจังหวะหนึ่งเนาะที่เกิดโฮมสเตย์ขึ้นมาในล้อมรอบภายในอำเภอเราอะแล้วมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแล้วความต้องการที่จะกินปูกินอาหารทะเลสดๆนะ่ะกลายเป็นว่าบางสก้าวเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่แบบคนหันมาเลี้ยงปูเป็นอาชีพเพิ่มมากขึ้นจากแต่ก่อนเลี้ยงสึงธรรมชาติ ก็คือจะอาจจะมีบอ่อทิ้งเลนหรือบอ่อเล็กๆเลี้ยงเนาะ mm hmm. ก็หันมาเลี้ยงแบบเป็นอาชีพแบบหวังผลมากขึ้นอะหวังผลกําไรจากการประกอบอาชีพมากขึ้นเพราะว่าเพราะว่ามีตลาดตลาดมันเพิ่มแต่ก่อนเนี่ยคนก็จะขายในชุมชนตลาด4ี่มุมเมนบ้านเราเนาะนักท่องเที่ยวแต่กลายเป็นว่าตอนนี้คนบางสะก้าวเลี้ยงปูเพื่อส่งโฮมสเตย์ภายในอำเภอแหลมสิง มันก็ทําให้เรามีเงินมาเตรียมบ่อได้ดีกว่าเดิมจากจากปกติที่เลี้ยงกึ่งธรรมชาตินะก็มีการฉีดเลนเพราะว่ามีมีการฉีดเลนมีการตัดเตรียมบ่อแล้วก็เหมือนกับว่าลงเรามีการลงปูนด้วยเนาะค่าเชื้อนิดหน่อยมีการลงปูนฉีดเลนลงปูนแล้วก็ปล่อยกุ้งปล่อยปูได้มากขึ้นปล่อยปล่อย เพื่อการเพิ่มผลผลิตน่ะเราก็ปล่อยปูยได้มากขึ้นกว่าเดิมจากที่ปล่อยนิดๆในหน่อยกึ่งธรรมชาติก็ทําให้เราปล่อยได้มากขึ้นแล้วก็สิ่งที่สําคัญคือค่าปลาเหยื่อปลาเหยื่อมันก็สําคัญเนาะถ้าถ้ามันเราไม่ให้เหยื่อเนี้ยมันก็เออมันมันก็ไม่มันก็ไม่แน่นไงมันก็ไม่น่ากินมันก็อ้วนแล้วก็มันไม่แน่นมันต้องกินปลาเหยื่อเนาะอย่างเงี้ยแล้วปลาเหยื่อต้องซื้อเงินสด ก็มีเงินก็มีเงินใช้จ่ายไม่ต้องกังวลไงมันก็ทําให้เรามีเงินหมุนเวียนในการเตรียมบอ่อในการที่จะไปซื้ออาหารมาให้กับปูประมาณนียก็ซื้อพวกวัสดุอุปรกรณ์ทั้งรอบทั้งแหค่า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 อะไรนะอย่างบางทีก็มีตีน้ำบ้างนิดหน่อยเนี่ยก็ต้องมีค่าค่าหมุนเวียนในบ่อนะคะอ,คอ่า ชุมชนก็มีการสร้างงานมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการที่เรากู้เงินมาจากกองทุนพัฒนาปุาตตาสตรีก็เป็นอย่างเช่นการจ้างดูดเลนฉีดเลนในบ่อแล้วก็การซื้อลูกพันธ์ุจากชาวบ้านที่ไปหาลูกปูตัวเล็กๆมาไว้ขายให้เราแล้วก็การขายการมีรายได้จากการขายปูซึ่งทำให้ วิถีชีวิตดีดีขึ้นเนาะการขายปูก็ไม่ได้ขายราคาแพงเพราะมันอยู่ใกล้แหล่งที่เราเพาะเลี้ยงเองก็เป็นราคาที่ขายให้ชาวบ้านซื้อกินได้แต่มันอีกสิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือชาวบ้านมีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะว่ามันมันมีโฮมสเตย์เพิ่มขึ้นตัวตัวนี้มันก็ทำให้จากที่แต่ก่อนก็ขายได้ในในราคาให้คนกินในชุมชนก็จะขายราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่แล้วก็ ขายได้มันก็ขายแบบพื้นบ้านแต่ถ้ามีลูกค้าเยอะๆเราก็ขายได้เพิ่มขึ้นทำให้ชีวิตเราดีขึ้นจากจากเมื่อก่อนเยอะค่ะเพราะเมื่อก่อนเราเป็นอาชีพทอเสือมันมีรายได้ทางเดียวค่ะพอเราได้เงินจากการเราไปกู้ของบทบาทสตรีมาทำให้เรามีรายได้เสริมขึ้นมาอีกอีกทางหนึ่งค่ะทำให้เรามีเงินจับใจ่ายใช้สอยอะไรได้คล่องตัว แล้วมันก็ทําให้ชาวบ้านตรงนี้มีรายได้จากเราด้วยเหมือนเขามารับปูจากบ่อเราเขาก็เอาไปสร้างรายได้ของเขาอีกทางหนึ่งค่ะเอออย่างที่ทําที่กลุ่มทำเลยเนาะมีสิ่งที่เราคุยกัน3ามคนตอนแรกอะ่ะมอนเป็นการกู้เงินในน้ากลุ่มมีอย่างเดียวที่เราพูดกันคือต้องมีสัจจะ มีวินัยแล้วก็ต้องทําจริงเท่านั้นนะคะมันถึงจะมีเงินมาคืนกับกองทุนบทบาทได้อ่ต้องต้องทาจริงคะงง่ะ่ก็อยากให้ทุกกลุ่มแบบมีวินัย,แบบม,นยมีวินัยต่อตนเองต่อกลุ่มมีสัจจะวิน,นัยแล้วก็ทําจริงคะ่ะโครงการนี้มันดีสําหรับทุกๆโครงการไม่เกี่ยวกับเลี้ยงปูอย,อย่างเดียวเพราะว่าอย่างในตาบลเนี่ยคุณจะเอามาทำ,ทำเสือปูข้าวโพด หรือว่าจะมาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงอะไรก็ได้ท้งนั้นไม่เกี่ยวกับเลี้ยงปูคือว่าขอให้เขียนทําให้ถูกต้องคณะกรรมการตรวจสอบใช้ได้ค่ะค่ะกลุ่มที่เป็นกลุ่มเ,เรียกว่าลูกหนี้ที่ดีนะคะตรงนัดแล้วก็ชาระหนี้อย่างเป็นระบบนะคะตรงนี้ก็ต้องขอชื่นชมเลยว่าเขาเป็นผู้ที่มีการาบริหารจัดการเงินที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำเงินไป ทำตามโครงการแล้วก็มีการเก็บเงินที่มีไรายได้กลับเข้ามาเพื่อชําระหนี้ได้ทันเวลาแล้วก็ตามกําหนดที่ระเบียบได้กําหนดเอาไว้ค่ะแนะนำนะคะว่า,เ,าเราควรจะต้องมีการจัดการนะคะจัดการระบบของเราเองมีการวางแผนในการใช้เงินนะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะนอกจากการวางแผนแล้วเราก็จะต้องมี ระเบียบวินัยนะคะให้กับตัวเราเองด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจ่ายหรือเรื่องของการรับหรือเรื่องของการเก็บออมนะคะเพราะว่ามันมีผลทั้งสิ้นเลยค่ะ,ะต่อการที่เราจะนำเงินมาชำระหนี้ให้กับกองทุนของเราค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะสตรีอีกจำนวนมากเลยค่ะที่ยังเข้าไม่ถึงแหล่งทุนที่เป็นแหล่งทุนที่ทางรัฐบาลได้จัดสรรมาให้นะคะกับกลุ่มสตรีของเราก็คือ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนั่นเองซึ่งเ,เงินเนี่ยยังมีมากมายนะคะยังกองอยู่นะคะแต่ว่ายังมีสตรีอีกจำนวนมากที่เข้าไม่ถึงเพราะนั้นตรงนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะที่คุณจะเข้ามาให้ถึงแหล่งทุนนี้เพียงแต่คุณจะต้องมีการรวมกลุ่มกันอย่างน้อย3คนถึง5คนนะคะแล้วในกลุ่มของเราเนี่ยก็ต้องเป็นกลุ่มที่ เป็นกลุ่มที่ทำมาหากินนะคะแล้วก็จะต้องทำกันจริงๆไม่ใช่นำเงินไปแล้วไม่ได้เอาไปทำตามโครงการหรือตามวัตถุประสงค์ที่ได้แจ้งเอาไว้หรือได้เ,เขียนโครงการมาเพราะนั้นตรงนี้ค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนให้ทุกคนนะคะโอกาสเป็นของพวกเราแล้วนะคะเป็นของผู้หญิงเป็นของสตรีนะคะเพราะนั้นพวกเราทุกคนควรที่จะได้มีโอกาสมา,าใช้เงินก้อนนี้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองและครอบครัว นะคะแล้วเพื่อเศรษฐกิจที่ดีนะคะเราก็จะได้อยู่ดีมีสุขค่ะ